สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟตประกายแสงนัตตี้นะครับเราอยู่ในเกม Etheria Restart สายฟรีของผมนะครับผม ID หลักสายฟรีนะครับแต่ถ้าเกิดจะเติม เอ้ยอย่าเพิ่ง เข้าโฆษณาวันนี้เราจะมาผ่าน Terrormaton ขุมนรก4แบบ3ดาวนะครับคือตอนแรกอ่ะผมอ่ะยังไม่ผ่านแล้วไม่ใช่อะไรผมผ่านขุมนรก3ดาวตั้งนานแล้วผมก็ฟาร์มมาเรื่อยๆผมคิดว่าขุมนรก4ก็คงยากเกินไปสำหรับผม แล้วเสร็จแล้วมันมี quest หนึ่งให้ไปผ่านขุมนรก4ครับผมก็เลยเอาไปลองเล่นๆสรุปมันผ่านแล้วมัน3ดาวด้วยนะครับผม แล้วมันโชคดีด้วยแหละนะครับผมโชคดีที่ติดหมดทุกอย่างเลย ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่สำหรับใครที่อยากเติม Etheria Restart นี่แหละ
เติมเกม Etheria Restart ในราคาถูกกว่าเติมเองได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก 1 แพ็คแถม Richman Coin ไว้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูของสวมใส่กับตัวที่ผมใช้ก่อนละกันนะครับอันนี้ผมใส่ฟรีนะเห็นปะไม่มีโบนัสเติมเงินครั้งแรกนะครับก็นี่เลย
あら、
นะครับ Yeli
悩みがあるみたいね。
ผมจะเอา Yeli ไปผ่านเท่านั้นนะครับจังหวะนี้
恥ずかしがらずに話してみて。
แล้วคนก็บอกว่าผมมีลิลลี่ยังไงก็ผ่าน3 ดาวใช่ไหมใช่ครับ
こちらはナーティこちらはピーターさん。
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ผมเพิ่งเริ่มเล่นได้ประมาณ16วัน
なんで隠れて私を見るの？
นะครับผมตรงนี้แต่ว่าตอนที่ผมลงคลิปไปอ่ะไอตอนที่ผมเอาไปโพสอ่ะนั่นประมาณ14วันหรือป่ะ14หรือ13วัน14วัน14วันน่าจะ14วัน
堂々と見れば？
นะครับอ่ะนี่คือโมดูลที่ผมใส่คือยังไม่มีออฟ3ดาวเยอะเท่าไหร่นะครับผมก็ จะเป็นเซต Fury 8นะแล้วก็ KI 12นะครับผม แล้วก็ cri rate มาให้บวกกันให้มันได้ประมาณ70นะครับบวกกันให้มันได้ประมาณ70ส่วน cri damage เนี่ยบวกไปเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับผม speed ตอนแรกยังไม่ต้องสนใจเดี๋ยว PVP ต้องสนใจแล้วแต่นี่เอามาฟาร์มก่อนนะครับศักยภาพก็อัพผมอัพ skill 2เต็มนะส่วนใหญ่เขาจะถามกันว่าอัพ skill อะไรเต็มก่อนแต่ว่าผมมาอัพ2เต็มก่อนเพราะว่าผมมองว่าเรื่องโอกาสไล่ตีอ่ะของผมโอกาสไล่ตีซ้ำเริ่มเป็น 100% เลยผมว่า work ยังไงก็ work <laughs> ผมมองงี้ก่อนเลยผมอัพ skill 2นำก่อนเลยครับแล้วจริงๆแล้วอ่ะเขาบอกให้อัพ3นำก่อนนะครับแต่ผมไม่ได้อัพเพราะมันได้เรื่อง speed กับ ulti ด้วย ulti จะแรงขึ้นนะครับแล้วก็ลบล้าง debuff ด้วยนะครับซึ่งจริงๆมันควรมากๆเลยนะแต่ผมไม่อัพผมดันไปอัพ1ก่อนนะครับแต่ยังไง Yeli ผมอัพสุดอยู่แล้วนะครับ Yeli ผมอัพสุดอยู่แล้วที่อัพ1เพราะมันได้ Attack ตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ได้ Attack ตรงนี้ด้วยอีกบวกอีก100แล้วก็เพิ่มตัวคูณ damage 220% ซึ่งจริงๆก็ไม่ควรแหละควรไปอัพลบล้าง debuff น่าจะง่ายกว่านะครับส่วนลิลลี
こんにちは。マジシャンのリリです。
่ speed ต้องน้อยกว่าเฟย่านะครับเดี๋ยวผมใช้เฟย่าด้วย
今から華麗なる。
speed บวกมาที่เท่านี้พอแล้วก็บวก ACC ซึ่งทำขำๆเฉยๆอ๋อเมื่อกี้ลืมให้ดู
なんで隠れて私を見るの？
shell ของ Yeli นะครับ shell ของ Yeli จะเป็น
堂々と見れば？
White Fang นะครับ เจ้า White Fang นี้ตีเบิ้ลนะตีเบิ้ลแล้วก็อันนี้ผมทำ ATK มา 30% นะครับผมแล้วก็ cri damage มา 26 แล้วก็ damage ที่ทำ 6.5% นะครับผม อันนี้ไปใช้กับตัวอื่นได้ ไม่ได้เป็นของธาตุนะธาตุใดธาตุหนึ่งอันนี้ค่อนข้างโชคดีนะครับผม
こちらはリアビオンさん。
แล้วก็มา ลิลลี่นะครับเซต speed กับ ACC ซึ่งจริงๆก็
こちらはピジョン。みんな私のいい仲間ですよ。
ทำเลือดมาเยอะๆก็พอ ลิลลี่ทำเลือดมาเยอะๆก็พอแล้วก็ให้ speed buff ให้ yeli พอนะครับผมสำหรับลิลลี่เชลใช้กิกะไบต์นะครับผมไม่ได้เน้นอะไรมาก เฟย่าครับเฟย่า speed เฟย่า speed ไปเลยแล้วก็เน้นให้ติด debuff
一緒に夢へ入りたいの？言っておくけど、
ผมไม่ได้เน้น ACC นะ
夢の中って危険なのよ。
ให้มันติด debuff ถ้าไม่ติด debuff รีง่ายๆลิลลี่ทำให้ทุกอย่าง easy ใช่อ่ะเชลก็ไม่มีอะไรเอาตัวโล่มาใส่นะครับผมเอาตัวเพิ่มโล่มาดิตติ้งจริงๆเอาไปผ่านได้นะครับดิตติ้งเอาไปผ่านได้ผมลองแล้ว
俺の弾丸は百発百中だ。見せてやろう。
แต่ว่าผมอยากใช้น้องลิลลี่ yeli เพราะว่าคนอยากดูน้อง yeli เยอะนะครับผมแล้วก็อีกตัวนึงคือไดน่านะครับไดน่าจะเป็น
私と協力すればリスクは負わせ。
ชนะทางด้วยเพราะว่าเป็นสีแดงนะครับโดนตีก็จะไม่ค่อยเลือดมันไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็เลยไม่ค่อยทำ HP เน้น ACC ให้มันติดแบบ debuff ไปเลยนะครับ228 ตรงนี้แล้วเชลก็จะเป็นกิกะไบต์เพื่อให้ลด turn เข้ามานั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองไปตีดูคือกด auto ยังไงก็แพ้ ผมลองแล้ว10 ครั้งชนะ 1 10 ครั้งชนะ
あら。
1 <laughs> แต่กดมือนั่นแหละดีกว่านะครับผมยังไม่ค่อยกดมือเท่าไหร่เลยอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับผมจะกดมือให้ดูก่อนถ้าเฟย่าติดก็คืออัดต่อถ้าเฟย่าไม่ติดก็คือรีเลยนะครับ
わかったよ。
จัดทีมนะครับก็จัดทีมอย่างนี้นะตามที่ผมบอกไปอ๋อแล้ววาเลเรียอีกตัวหนึ่งวาเลเรียก็ไม่เน้นอะไรเน้น up skill 3ให้เต็มแล้วก็ใส่เชลที่มันเพิ่มโล่นะครับแล้วก็เน้นเลือดเนาะ
たまには白チュームに浸るのも
เนี่ยฮะถ้า up skill 3ของวาเลเรียเต็มก็จะ ulti มาก่อน
悪くないでしょ。
โดนตีมาโอเค
眠くなっちゃった？
โดนตีเฟย่ามาก็ถือว่าดีเรื่องที่ดีครับต่อไปเฟย่า ulti ใส่ตัวตรงกลางนะครับ ปึ๊บไปก็คือ
今こそ
ต้องติด debuff ถ้าไม่ติดรีเลย
夢立ちの時よ。
ไม่ติดรีเลยไม่งั้นเสียเวลา
準備完了。
รีเลยแล้วกดเริ่ม
いつでも作戦を開始。
ง่ายสุดไม่ต้องเอา ACC เลย
夢でも見ようか。
ยังไงมันเปิดก่อนอยู่แล้ว ยังไงมันเปิดก่อนอยู่แล้ว
目を閉じて
เปิดก่อนขอให้ติดพอ
砕かれた夢が叫んで
เพราะว่าไดน่าน่าจะติดนะอันนี้ไม่ติดรีอีก
一緒に耳を。
ผมรีอย่างนี้ไปเรื่อยๆแป๊บเดียวก็เสร็จ
手を貸そう。たまには白鳥夢に浸るのも
แต่วันนั้นอะวันนั้นที่ผ่านได้ผมติดหมดติด
悪くないでしょ。
debuff หมด
眠くなっちゃ
แล้วมันตีไปหาวาเลเรียด้วยก็เลยโชคดี
今こそ
เดี๋ยวมาลองดูวันนี้ติดแล้ว
夢立ちの時よ。
อันนี้มันจะโดน damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้นนะ
そろそろ血を流すと。
ต่อมาไดน่าครับไดน่า ulti นะครับติดอยู่แล้วเพราะว่า
さあ、
ACC เราเยอะ
刮目するがいい。
โอ้ บอกติดอยู่แล้ว อันนี้ติดไม่ครบนะถ้าไดน่าติดจะติด3นะเดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ว่าจะโดนตีแรงหรือเปล่า จะโดนตีแรงบ้างอ่ะมานางเอกของเราครับ yeli ไป
一緒に踊りましょ
เบิ้ลกี่ที บูฟนับ1นับ2 2ทีเท่านั้นแล้วก็
う。じゃあ、
ไวแฟงก็ซ้ำอีกทีหนึ่ง
さっさと終わらせよう。
ส่วนอันนี้เรายังไม่ต้องฮิวก็ได้ เรากดคงกระพันให้ตัวเอง ต่อครับตรงนี้นะรัด turn มาครับ ฟึบเพิ่มโล่ด้วยโอเคแล้วก็
目を閉じ
buff
目覚めこそ恵みなの。
よ。
ผ่าน100ทำ speed 264เออใช่ ใช่ครับ speed สำคัญมากเลยนะเกมนี้แล้ว ลิลลี่ ulti ไปเลยนะจะ reset cooldown ulti ของ yeli นะครับลิลลี่กับ yeli เขาคู่กันจริงๆ
しっかり見ててね。最も華やかなフィナーレを飾ってみせるわ。
ไปเบิ้ลเท่าไหร่ตอนแรกผมเบิ้ล 4ที 2ครั้งอะ นับ1 2 2เองนี่ครึ่งหลอดไม่น่าผ่าน ไม่ผ่านแล้วอย่างงี้
眠くなっちゃ
ไม่น่าผ่านแต่จะตีให้ดูก่อน
この剣を。
โอเค อึ๊บเพิ่มโล่
よく寝なよ。
อันนี้เดี๋ยวค่อยฮิว โอเคตีมา อ่ะเผื่อผ่านเผื่อผ่าน ตีธรรมดาของเยลลี่ทำให้ yeli ตีซ้ำนะ มาครับจังหวะนี้ยังไหวยังไหว
やっと私の。
อ้าวนับ1 2 2เองมาอันนี้ดวงไม่ค่อยดีนะ
目をふっ。
ถ้าดวงดีคือติด4ตลอดนี่คือเวอร์นะครับอันเนี้ยต้องรีแล้ว เมื่อกี้ buff
私の力が必要かしら。
ไปนี่ไม่ติดด้วย buff ไดนาไม่ติดด้วยนะฮะ
一緒に夢でも見ようか。
แต่ใช้ดิตติ้งได้นะครับ
眠くなっちゃった。
ใช้ดิตติ้งได้นะครับสวัสดีนอสตาด้วยครับ
砕かれた夢に叫んで一緒に耳を傾けて。
อ่ะนี่ debuff ติด ต้องเอาไดนาติดอันนี้ติดคงกระพันไปแล้ว yeli จริงๆไม่ดีแล้วนะ
この剣を試そう。
ติดคงกระพันไปแล้วไม่ดีแล้วนะ
これで逃げ道がなくなったな。
เกือบอันนี้ติดครบอันนี้ติดครบโอเคแล้วก็ buff yeli ขึ้นมา ไปครับเบิ่มเบิ่ม
一緒に踊りましょう。
4ทีขอ4ที โป๊กนับ1 2 1เองว่ะ
じゃあ、さっさと終わらせよう。
แต่เลือดเต็มเลยนะ
無理しすぎないでね。
yeli ไล่ตีนี่คือเลือดเต็มนะ ผมสุ่มไปโคตรเยอะไดนาไม่ออก ไดนาเป็นหนึ่งตัวที่โคตรจำเป็นสำหรับการตีบอสให้บอสมันกระจอกขึ้นยิ่ง Terrormaton นะ Terrormaton ต้องไดนาเลย3 4โอ้โหนึกว่าจะ5ไม่เป็นไร4ดีแล้วนี่ครึ่งหลอดแล้ว ต่อไปได้ ulti ต่อครับ ulti ต่อเน้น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 เลย ฮึบรับแรงกระแทก
眠くなっ
โอเค
そろそろ。
แต่นี่ debuff เริ่มหมดแล้วนะ
よく寝なよ。
อันนี้เรายังไม่ฮิวแล้วกัน โอ้โหมันตีแต่ yeli ว่ะ
しっかり見ててね。
มา yeli ulti ครับ
最も華やかなフィナーレを飾ってみせるわ。
ขอเบิ้ลเดี๋ยวเยอะๆโบก1 2โอ้โห2ถ้า3 4มันจะเหลือประมาณนี้แล้วนะ นี่แหละฮะ ความสามารถของ yeli รับแรงกระแทก โอเคตีไปเบิ้ลอีกที
この剣を
ขออีก turn หนึ่ง
目を閉じ、
เราเก็บฮิววาเลเรียไว้ turn ว้า อย่างนี้เตรียมตัว
やっと私。
เตรียมตัวเลย1 2 3โอ้โหอีกทีหนึ่งก็ไม่ได้ เฮ้ยตายนั่นไง
ここまで。
นั่นไง เราจะเอาให้ผ่านให้ได้ทุกคน เราจะให้ผ่านให้ได้จะเห็นภาพแล้วใช่ไหม
チームに浸るのも
เห็นภาพแล้วใช่ไหม
悪くないでしょ。
มันต้องดวงดี
眠くなっちゃった。
ต้องดวงดีๆแต่วันนั้นดวงดีจริง
今こそ夢立ちの時よ。
ไม่ติดกะลีครับ ไม่ติดกะลีบอกเลย
声をかけてくれると思ってたよ。
ต้องติดเท่านั้นแล้วล่ะ
一緒に夢でも見ようか。
วันนั้นดวงดีจริงบอสไปตีวาเลเรียก่อนแล้ว buff นี่ไปตีไดนาก่อนนี่
目を閉じて砕かれた夢が叫んでいる。
debuff เฟย่าติด debuff ไดนาติดตีเบิ้ล4ที 2ทีผ่านเลย
一緒に耳を傾けて。
โอ้นี่ติดคงกระพันไปแล้วขอรี
大丈夫。
ไปเรื่อยๆรี
期待に
たまには
ไปเรื่อยๆ
応えてみせる。
白チームに浸るのも
จนกว่า จะติด
悪くないでしょ。
โอ้โหมันตีไดนาอีกแล้ว
準備完了。
มา
いつでも作戦を開始できる。一緒に夢でも見ようか。
ทำไมเฟย่ากับวาเลียพี่ใส่หมีครับ
眠くなっちゃった。
จะได้เพิ่มโล่ครับ แต่จริงๆใส่ตัวอื่นก็ได้แต่ว่าพอดีไอ option อะ option มันตรงกับเซตอุปกรณ์ที่พี่ทำไว้พอดี
夢立ちの時よ。
ก็เลยได้ ACC กับ speed มาครับ อันนี้ติดหมดนะ อันนี้มาดู Yeli ตีแรงขนาดไหน ไป
一緒に踊りましょう。
เน้นๆขอเน้นๆ โป้ง1 2โอ้โหถ้า3 4นี่มีครึ่งหลอดอะบอกเลยถ้า3 4มีครึ่งหลอดฮะ
じゃあ、さっさと終わらせよう。
ถ้า 3 4มีครึ่งหลอด
そろそろ血を流す時だ。
มา ต่อขอ debuff เพิ่มโล่
目を閉じて。
buff ครับ
目覚めこそ恵みなのよ。
แล้วก็เดี๋ยว ulti ลิลลี่มาให้ yeli เยลลี่เบิ้ล
しっかり見てて、最も
ไป
華やかなフィナーレを飾ってみせるわ。
โบ1โอ้โหตีเบิ้ลแค่1เหลือจะเชื่อ นี่แหละตัววัดดวง
この剣は
ตัววัดดวงแล้ว debuff หมดแล้วด้วย debuff หมดนี่ก็คือรอแตกครับ ตัวตีไม่เข้าแล้วนะ
よく寝なよ。
ตอนนั้นมันรอดมาได้ไงวะ ฮิวเลยแล้วกัน
たまには白チュームに浸るのも悪くないでしょ。
ไม่รอละ
やっと私。
3 ที โอเคยืนไหว
そろそろ
ต้องรอ turn เนี้ย turn ที่มี
私の番。ラビオさん、しっかり見て。目を閉じて。
ulti turn หน้ามี ulti แล้ว อย่าเพิ่งตายนะ
この剣を試そう。
นี่ไงมี ulti แล้วอันนี้แหละผ่านแล้วหรือเปล่า
これで逃げ道はなくなったな。
มาตี
やっと私。
โอ้โหตีทีเดียวไม่ติดคีเมื่อกี้เหลือจะเชื่อ
眠くなっちゃった。
เฟย่าติดที
砕かれた夢が叫んでいる。一緒に耳を傾けて。
ไม่ติดด้วย เรียบร้อยไหมรับแรงกระแทกโอเค ผ่านแล้วล่ะมึงผ่านได้แล้วล่ะ ผ่านได้แล้วล่ะ ตีลิลลี่รัวๆเลย
そろそろ血を流よろしい。いただくぞ。
โอ้ยดีนะมีคงกระพัน
じゃあ、さっさと無理しすぎないでね。
目を閉じて。
เฮ้ยลืมจริงๆต้องคงกระพันให้ yeli โอ้ยโชคดี
やっぱりちょっと。
buff ดีกว่า buff ดีกว่า buff แล้วจ้ามี ulti จ้าไป
しっかり見てて一緒に踊りましょ
แต่ไอตอนที่ผ่านจริงๆอ่ะใช้เวลา
う。見た？
ไม่ใช่2 นาทีแน่ๆครับ
私ね。
โอเค buff ออฟเกลือโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการผ่านไอที่ของผมมันดวงดี ตีประมาณ50วินาทีนะครับผมโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ท่านที่ชอบยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ